สึกว่างาม
ปาดใส่เปียง
คือเมื่อเขาทำในใจซึ่งสุภนิมิตโดยไม่แยบคาย
กระเจ้าให้แน่ ปาด
ราคะที่ยังไม่เกิด
เออใช่ใช่
เออเจ้าไหม
ก็เกิดขึ้น
เออ
และราคะที่เกิดอยู่
เพื่อเพิ่น
ก็จะเอาไอ้ของตำรวจ
แล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง
บ่อเนาะตัก
เพื่อความไพบูลย์
อืม เพราะว่าเพิ่นเพิ่นตักใส่อันบาตร
อาวุโส นี้คือเหตุ นี้คือปัจจัย
บาตรจักถุงสองถุงเพิ่นได้ใส่ข้างขางเนาะตา
ถ้าเขาถามอีกว่า อาวุโส
อืม
ผลไม้เต็มตู้นะ
อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัย
อืมว่านี่เพิ่นมาแต่พุ่น
ที่ทำให้โทสะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น
เพิ่นมาแต่อั่นมาส่งน่ะเพิ่นก็ซื้อมากินแล้ว
หรือโทสะที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง
เพิ่นเอา เอ๊ะรถเก๋งอัน
เพื่อความไพบูลย์
รถอันแท็กซี่แปลกๆคันนี้รถเคยมาวัดว่านี่ว่าได้นำมาเบิ่ง
ดังนี้ คำตอบพึงมีว่า
อืม
ปฏิฆนิมิต คือสิ่งที่แสดงให้รู้สึกกระทบกระทั่ง
อยากเห็นสินนั้น
คือเมื่อเขาทำในใจซึ่งปฏิฆนิมิตโดยไม่แยบคาย
อันพื้นไม้อะนะอยากเห็น
ยามหนูมาบ่มาเที่ยเนาะบ่ตกกันจักเที่ยซุมเฮา
โทสะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และโทสะที่เกิดอยู่แล้ว
เป็นไดคนงานได้เก็บไปอย่างเหรอ
ก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง
ได้ไปเนี่ย
เพื่อความไพบูลย์
อันเขาไปเมื่อวันอาทิตย์นั่น เขาว่าท่านได้คนน้ำกรด
อาวุโส นี้คือเหตุนี้คือปัจจัย
เออ
แต่เริ่มเริ่มสิออกแล้วล่ะ
เออ
ถ้าเขาถามอีกว่า อาวุโส อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้โมหะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น
แต่อันนี้เฮาเฮาซื้อมา ซื้อมา
แล้วไปดังเนี่ย
ซื้อมาตัดเอง
หรือโมหะที่เกิดขึ้นแล้วเป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง
อันนี้ได้แพงกว่าของ ของเจ้า
เพื่อความไพบูลย์
เออ
สองสองพัน
ดังนี้
มาตัดเองวะ
อืม
คำตอบพึงมีว่า
แต่อันค่าตัดน่ะพันหนึ่งตาพันกว่า
อโยนิโสมนสิการ คือการกระทำในใจโดยไม่แยบคาย
จะเห็นว่าอันใส่พอดีบ่อัน
คือเมื่อทำในใจโดยไม่แยบคาย โมหะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น
โอ้อันนี้อันนี้ใส่ตู้เย็น
และโมหะที่เกิดอยู่แล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญโดยยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ อาวุโส นี้คือเหตุ นี้คือปัจจัย
อันนี้หลายแล้ว
ถ้าเขาถามอีกว่า
ผ้ามึงรุ่นคืออะไรมั้ง
อาวุโส
ตู้เย็นบ่
ยับขึ้นไปอีก
อะไรเป็นเหตุ
เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยเจ้าจ๋า
อะไรเป็นปัจจัย
อย่านั่งแดดๆไหลยับเข้ามาพี่
ที่ทำให้ราคะที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้น หรือราคะที่เกิดขึ้นแล้วละไป
เพิ่นเพิ่นให้นั่งเว้นระยะห่าง
ดังนี้ คำตอบพึงมีว่า
ซื้อกระดาษทิชชู่อยู่ผู้จัดการเพิ่นว่า
อสุภนิมิต คือสิ่งที่แสดงให้รู้สึกว่าไม่งาม คือเมื่อเขาทำในใจซึ่งอสุภนิมิตโดยแยบคาย